สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตารายเดือนสำหรับเดือนสิงหาคมปี 2567 สำหรับท่านค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาพฤษภสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และแน่นอนว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นค่ะ อาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสทับลัคนาของท่านมาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนค่ะครองตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักร ดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ให้คุณต่อดวงชะตา เพราะนั้นพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะ ลาภะทับลัคแบบนี้เจ้าชะตาจะใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถได้โดดเด่น มีเกณฑ์ได้คบหาสังคมที่สูงระดับขึ้นนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้พบเจอกับเพื่อนที่สูงศักดิ์เพื่อนที่สามารถชักชวนไปทำสิ่งดีๆมาให้นะคะ ลาภะในที่นี้อาจจะหมายถึงผลประโยชน์ก็ได้ หมายถึงสิ่งต่างๆที่เจ้าชะตาปรารถนาก็ได้ค่ะ และผู้ใหญ่มักจะช่วยเหลือดวงชะตา ผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนให้การ support ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพฤหัสมีบ้านสองหลัง เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย มรณะทับลัคในที่นี้อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของสินทรัพย์มรดก เรื่องของเงินทองจากการเจ็บป่วยก็ได้ หรือว่าจากเรื่องของการจัดสรรปันส่วนทรัพย์สินต่างๆในบ้านก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์กับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นอยู่ต่างประเทศค่ะ มรณะในที่นี้หมายถึงการตายจากสิ่งเก่า การจบสิ่งเก่าแล้วไปเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นหลายท่านมักจะได้พบเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวได้ตำแหน่งดี การเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงกลุ่มสังคม หรือการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่ ใครที่รอคอยกับการโยกย้ายต่างๆ ช่วงรอบระยะเวลานี้ ท่านจะใช้ศักยภาพในเรื่องของความรู้ ความสามารถทั้งเก่าทั้งใหม่มาผสมผสานและสามารถที่จะทำได้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนการเงินของโลกนะคะ เพราะนั้นท่านมักจะคิดหาในเรื่องของการหารายได้ การหาเงิน หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ หมายถึงดวงชะตาของท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากทรัพย์ใหญ่ และพฤหัสกุมร่วมมฤตยูเป็นดาวแห่งคุรุวิชา เพราะนั้นท่านจะมีไอเดียแปลกๆในเรื่องของการทำรายได้ และช่วงเดือนนี้ค่ะ วันที่ 26 สิงหาคม ดาวอังคารยกมากุมร่วมด้วย เพราะฉะนั้นดาวอังคารจุดนี้มีการโคจรปกติแล้วก่อนหน้านี้อังคารเดินเสิร์ชมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ คู่นี้เกิดเป็นดาวคู่สมพลทับตนุของท่าน มีเกณฑ์โยกย้าย มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง ใครที่ทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์ มีเกณฑ์ได้พบเจอช่องทางของการหารายได้ใหม่ๆค่ะ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ มีเกณฑ์ที่จะคบเพื่อนต่างศาสนาค่ะ หรือมีเพื่อนในโลกออนไลน์ที่สามารถชักชวนแนะนำไปทำสิ่งดีต่อกันได้ ทีนี้มาดูเจ้าบ้านเขา เจ้าบ้านคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ในวันที่ 1-2 ยังคงได้ตำแหน่งราชาโชค เพราะนั้นตัวท่านก็ยังคงเกิดโชคลาภได้ดี แล้วก็ช่วงหลังจากนั้นดาวศุกร์จะมีการยกเข้าสู่ราศีสิงห์ค่ะ จุดนี้ดาวศุกร์มาอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์นะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ช่วง 1-17 ได้ตำแหน่งมหาจักร พอหลัง 17 ได้ตำแหน่งเกษตร แสดงว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนค่อนข้างเยอะ บางคนอาจจะคิดหาในเรื่องของการสร้างสินทรัพย์ การซื้อบ้าน การซื้อรถ การสร้างเรือนหอ การออกเรือน การแต่งงาน มีเกณฑ์ที่จะเกิดได้ทั้งสิ้นนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ดาวศุกร์นอกจากเป็นดาวตนุแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย เพราะนั้นอริพันธุในที่นี้ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้แก้ไขกับเรื่องในบ้าน มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาให้ท่านจะต้องหาทางออก และท่านจะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนในบ้าน พ่อแม่พี่น้องของท่านจะให้การ support สนับสนุน หรือบางคนที่มีปัญหาเก่าต่อกันนะคะ จะมีการหันหน้ากลับมาคุยกัน มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นดีๆร่วมกันในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และตัวท่านมักจะมีเรื่องของการเดินทางค่อนข้างบ่อยในรอบระยะเวลานี้ บางคนมีเกณฑ์เดินทางร่วมกับพ่อแม่พี่น้องของท่าน บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางเพื่อมีกิจกรรมเกี่ยวข้องทางด้านการเงิน หรือบางคนที่เป็นนายหน้านะคะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร การเซ็นสัญญา การโทรคมนาคมต่างๆ มีเกณฑ์กับเรื่องของการเงินได้ดี มีเกณฑ์กับการได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ มีโทรศัพท์มือถือใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ท่านไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วสามารถนำมาต่อยอดในเรื่องของการเงิน ระบบโซเชียลก็แปลกนะคะ บางครั้งก็อาจจะให้โทษในบางมุมถ้าท่านใช้ผิดทาง แต่ถ้าท่านใช้ให้ถูกทางเชื่อว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านมีเกณฑ์ connection สื่อสารกับเรื่องของดิจิตอลโซเชียลออนไลน์แล้วเกิดโชคลาภกับตัวท่าน หรือบางท่านก็มีเกณฑ์กับการได้เงินจากเรื่องของการแลกค่าเงิน จากเรื่องของดิจิตอลเรื่องของเงินลับๆเงินแปลกๆ กลับมาดูดาวอังคารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ แล้วก็ครองมาตรฐานดาว 2 มาตรฐานก็คือตำแหน่งราชาโชคด้วย เพราะนั้นทับลัคนาไปจนถึง 26 ค่ะ รอบระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับคู่ได้ดี หรือคู่ของท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเข้าหาท่าน มีเกณฑ์ที่จะปรึกษาหารือกันบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการลงทุนก็ได้ หรือบางคนมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับมรดกร่วมกันค่ะ บางคนมีเกณฑ์เดินทางร่วมกับคู่ครองคนรักต่างๆ หรือบางคนนะคะมีเกณฑ์ของเรื่องการเซ็นสัญญาพันธสัญญา หากใครที่ทำธุรกิจร่วมกันค้า มีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือว่าจะเป็นลูกค้าต่างๆก็ได้ เมื่อดาวทับลัคนาแบบนี้นะคะ ท่านจะมีเรื่องของการพูดคุยกันการเจรจา หรือการทำงานต่างๆ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของท่าน หรือบางคนมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่ ดาวตัวตนของท่านในช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ ก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ทำให้เจ้าชะตาคิดในเรื่องของการแสดงศักยภาพตัวตน หรือว่าการทำรายได้ต่างๆ ให้กับตัวท่านนั่นเองค่ะ แต่พอหลังจากวันที่ 27 สิงหาคมไปแล้วนะคะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดาวตัวตนค่อนข้างอ่อนกำลังที่สุดนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานั้นพอดาวมาอยู่ในราศีกันในภพปุตตะ ระมัดระวังในเรื่องของการหลงระเริงต่างๆ ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะทำอะไรแล้วเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าการสนุกสนานมากไป การชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวต่างๆ เพราะจุดนั้นนะคะหลังจาก 27 ดาวศุกร์จะยกมาสู่ราศีกันเล็งกับดาวราหู ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ลุ่มหลงมัวเมา ระวังหลงในลาภยศชื่อเสียง ระวังจะพากันไปกินไปดื่มไปเที่ยว จนประคองสติตัวเองไม่ได้แล้วเกิดเรื่องเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริอย่างที่แจ้ง ระวังเรื่องของความรักมาหลอกให้เกิดเรื่องของความซับซ้อนต่างๆ เรื่องของความปวดหัวต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านค่ะ และดาวพระเกศนะคะ อยู่ในภพเรือนสุภะของท่าน อยู่ไปจนถึงวันที่ 13 เพราะนั้นในช่วงรอบระยะ 1-13 ท่านอาจจะมีเรื่องต่างๆที่แปลกๆ หรือตัวท่านอาจจะชอบในเรื่องของการทำกุศลการทำดี อาจจะชอบในเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนที่ท่านได้พบเห็นพบเจอลักษณะแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะผันตัวเองไปอยู่ในโครงการของการช่วยเหลืออยู่ในมูลนิธิต่างๆ ลักษณะแบบนี้ ดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในภพกัมมะ สุภะคือความสำเร็จความดีงาม การได้รับการส่งเสริม หรือว่าการได้รับเลือกในการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆ ความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานของท่าน ผลประโยชน์ชื่อเสียงต่างๆ มีผู้ใหญ่คอยหนุนนำดวงชะตาของท่าน เพราะดาวเจ้าเรือนการงานก็มาอยู่ในภพลาภะ ลาภะทับตนุแบบนี้ ต้องบอกว่าเป็นชาวลัคนาราศีหนึ่งที่ค่อนข้างโชคดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ทีนี้รอบระยะนี้ก็ต้องบอกว่าพอมีเรื่องดีเข้ามาเยอะ ลักษณะแบบนี้พอช่วงปลายเดือนระมัดระวังกับเรื่องของคำพูดคำจากับผู้ใหญ่ด้วยระมัดระวังคำพูดคำจาที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงด้วยหรือบางครั้งตัวท่านอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปทำให้เกิดการตัดสินใจผิดพลาดขึ้นได้ ในช่องของดิฉันจะไม่ได้ทายแค่สิ่งดีนะคะเพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นจุดด้อยของดวงดาวเราก็จะมาเตือนกันในจุดที่ท่านควรจะปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของท่านเพื่อใช้ในการแสดงศักยภาพตัวตนหรือว่าใช้ในเรื่องของการเข้าสังคมของท่านแต่เชื่อว่ารอบระยะเวลานี้ ท่านจะสามารถปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีสิ่งต่างๆมักจะเอื้ออำนวยอวยชัยอวยผลทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของบริวารลูกน้องก็ส่งเสริมดีระวังแค่ตัวท่านเองเรื่องของความคิดต่างๆหากท่านไม่หลงระเริงไปนะคะกับเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องงมงายหรือว่าสิ่งที่เหนือกับธรรมชาติหรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความหลงผิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักด้วย เพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์ก็กลุ่มร่วมกันซึ่งเป็นดาวแห่งความรักก็ส่งผลในเรื่องของการที่จะทำอะไรลื่นไหลได้ดีแล้วเกิดความลุ่มหลงมัวเมาใครที่ชอบกับการออกไปดื่มไปกินไปเที่ยวในรอบกลางคืนนะคะกลางคืนก็ถือว่าเป็นที่อโคจรก็คือที่ที่ไม่ควรไปเพราะนั้นจะมีสิ่งต่างๆที่มายั่วยุมากมายจะต้องประคองสติไว้ให้ดีนะคะหากคิดจะทำแล้วท่านคิดว่าท่านควบคุมสถานการณ์นั้นได้ท่านก็ทำไปเลยค่ะ แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านควบคุมสถานการณ์นั้นไม่ได้ดึงสติตัวเองประคองสติตัวเองไปให้อยู่ในทิศทางที่ดีพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีเพราะจุดนี้จะบอกว่าเจ้าชะตาจะดิ้นรนและจะผันตัวเองไปอยู่ในสังคมที่สูงระดับขึ้นนะคะไปอยู่ในสังคมที่ตัวท่านปรารถนาและสามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวท่านได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวอังคาร อังคารทับลัคคู่ครองดาวอ่อนกำลังนะคะถือว่ามีความไม่สม่ำเสมอหรือบางคนคู่ครองรอบระยะนี้อาจจะเป็นคนขี้อ้อนปรับตัวเข้าหาท่านหรือจะเป็นคนที่ค่อนข้างติดท่านประมาณแบบนี้นะคะหรือว่าจะไปไหนมาไหนก็มีการเดินทางร่วมกันค่ะในช่วงวันที่1ถึง26ได้ตำแหน่งประและราชาโชคคู่ครองมีโชคบางอย่างมาให้ หากจะมีการลุ้นหวยรวยเบอร์อิงเรื่องของคู่เข้าไว้นะคะอิงเรื่องของเพศตรงข้ามเข้าไว้ลักษณะแบบนี้มีเกณฑ์ได้โชคลาภด้วยเช่นกันค่ะ แล้วดาวพฤหัสก็ทับลัคนาของท่านด้วยเพราะนั้นมีเกณฑ์ของเรื่องต่างๆที่อาจจะเป็นเรื่องเก่านำมาพูดคุยกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีเกณฑ์กับการนำสิ่งเก่ามาแปลสภาพให้เกิดเป็นทุนทรัพย์ให้เกิดเป็นการเงินบางคนอาจจะปรึกษากันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินต่างๆเป็นเงินทองเพื่อการลงทุนลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นหรือมีเหตุของการเดินทางแบบปุบปับ ดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยเมื่อทับลัคนาของท่าน บางสิ่งบางอย่างรอบระยะเวลานี้ต่างฝ่ายต่างมีความลับต่อกัน มีเรื่องของสิ่งที่ปกปิดต่อกัน หรือบางคนก็มีเกณฑ์กับการเดินทางไกลไปต่างประเทศสำหรับคู่ครองคนรักของท่าน หรือเป็นเกณฑ์ของการเดินทางร่วมกันก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับร่วมกัน เป็นเรื่องของการเงินที่จะได้รับร่วมกันนั่นเองค่ะ พอวันที่ 26 ดาวอังคารยกมาสู่ราศีมิถุนนะคะ จุดนี้นะคะ อังคารมาอยู่ในภพกดุมภะ คู่ครองมาอยู่ในภพกดุมภะ คู่ครองกำลังมีเรื่องของการหารายได้หาเงินหาทอง หรือ support ตัวท่านในเรื่องของเงินทอง แต่อังคารมาอยู่ในบ้านของดาวพระพุธคู่วิวาทะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องคำพูดการสื่อสาร อย่าแข็งกระด้างเกินไป อย่ามั่นใจเกินไป แล้วก็วางแผนในเรื่องการเงินให้ดีค่ะ เชื่อว่ารอบระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์กับเรื่องของการเงินกับช่องทางรายได้พิเศษเข้ามาสำหรับท่านและคู่ครองคนรักนะคะ แล้วก็อย่าชะล่าใจไปในเรื่องของการใช้จ่ายด้วย เพราะว่าดวงดาวต่างๆในดีมีเสียในเสียมีดี ก็จะมีทั้งจุดที่ต้องระวังและจุดที่ต้องส่งเสริม เพราะถ้าอ่านความหมายของดาวโดดๆแล้วเรื่องของการเงินของคู่ของท่านค่อนข้างดีในรอบระยะตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมไปแล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เจ้าชะตาจะต้องประคองแล้วก็วางแผนในเรื่องของการ support ซึ่งกันและกันด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้มาดูดาวศุกร์ ดาวศุกร์สภาวะหัวใจ 1-2 ยังคงได้ตำแหน่งราชาโชค เป็น 3 กับลัคนาปทุมเกณฑ์ด้วย มีเสน่ห์เหลือล้นเหลือเกินนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานี้ความรักดีความรักเกิดจากการเดินทางก็ได้ พอวันที่ 2 ถึงวันที่ 27 ดาวศุกร์มาอยู่ในราศีสิงห์อยู่ในภพพันธุค่ะ ก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เจ้าชะตาได้พบเจอกับความรักที่มั่นคง มีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนเก่าๆก็ได้นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนที่เคยมีปัญหากันมาก่อนก็ได้ แล้วเกิดเรื่องของความเห็นใจเห็นอกเห็นใจกันเริ่มต้นก่อร่างสร้างเป็นความรักที่จะสานความสัมพันธ์ต่อซึ่งกันและกันสำหรับตัวท่าน จุดนี้ยังเป็นจุดดีสำหรับท่านอยู่นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์มาอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์และดาวอาทิตย์เขาแข็งแรงในรอบเดือนนี้ค่ะ แต่พอหลังจากวันที่ 27 ความรักเป็นนิจอยู่ในภพปุตตะเล็งกับดาวราหู ระวังความลุ่มหลงมัวเมา ระวังไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ระวังการรักซ้อนการรักเผื่อเลือก ราหูมาอยู่ในภพลาภะ จุดนี้อาจจะทำให้เจ้าชะตาคิดจะโลภมากอยากสะสมคู่ก็ได้ หรือว่าเลือกไม่ออกบอกไม่ถูก ไปเจอคนที่อาจจะมีความลับต่อท่าน หรืออาจจะไปเจอคนที่มีคู่มาแล้วซับซ้อนซ้ำซ้อนลักษณะแบบนี้ หรือตัวท่านอาจจะไปหลงในราคะลุ่มหลงมัวเมาก็ได้ ในรอบระยะตั้งแต่วันที่ 27 ไปแล้ว ซึ่งต้องระมัดระวังนะคะ และไม่ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรก็ตาม ใช้สติให้มั่น ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งสติปัญญาคุณธรรม เป็นดาวฝ่ายคุณธรรม เรื่องของกฎหมายเรื่องของความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อทับลัคนาของท่าน ปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางของความถูกต้อง เอาเรื่องของศีลธรรม เรื่องของจริยธรรม และเรื่องของสติปัญญาความรู้เข้ามาวิเคราะห์ ท่านเป็นคนช่างคิดช่างพูดช่างเจรจาในรอบระยะเวลานี้นะคะ และท่านเองน่าจะรู้ตัวดีว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ บางครั้งไม่ต้องไปบอกกับสังคมโซเชียลก็ได้ค่ะ รู้ด้วยตัวเองว่าการที่เราอยู่จุดนี้ เราจะทำสิ่งใดและปรับตัวเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าท่านปรับตัวได้และท่านสามารถที่จะอยู่แบบให้รอดพ้นจากทุกสถานการณ์ ท่านจะต้องมีการปรับมีการเปลี่ยน เพราะพฤหัสเป็นดาวมรณะ ซึ่งหมายถึงการปรับสิ่งต่างๆ ให้เกิดเป็นจุลจักรคือความยิ่งใหญ่ด้วยตัวท่านเอง อาจจะต้องใช้ปัญญาแบบซับซ้อนนะคะ อาจจะต้องใช้ความรู้ สิ่งไหนไม่รู้ก็หาความรู้เพิ่มค่ะ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพฤหัสทับลัคนา ไปจนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปี 2568 เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลา อีก1ปีนะคะ ที่จะทำให้ท่านพบเจอกับความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ จะได้ในรูปแบบไหน หรือจะได้เป็นลักษณะแบบไหนต้องไปดูพื้นดวงชะตาเดิม ว่าท่านผูกลัคนาแล้ว ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งใด อยู่ในธาตุใด มีความสัมพันธ์ในเชิงธาตุเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะรู้ว่าท่านจะได้รับผลประโยชน์จากเรื่องใดบ้างค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ และหากไม่อยากพลาดกับทุกคลิปอย่าลืมกด Subscribe ฝากกดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ด้วยนะคะ ดิฉันจัดทำผ่านช่องทางเดียวเท่านั้นค่ะ และใครที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดมาค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจกับคลิปการท่องเที่ยวช่วงของการพักผ่อนแบบนี้นะคะ แนะนำเลยที่เกาะหลีเป๊ะเป็นดิฟอันดามัน เป็นชายหาดที่สวยงามเป็นชายหาดส่วนตัวค่ะ ท่านไปแล้วจะรู้สึกเลยว่าไปอยู่อีกโลกโลกหนึ่งซึ่งเป็นอีกมิติที่อาจจะทำให้ท่านวางในเรื่องของงานได้ วางในเรื่องของความเครียดได้ ลองไปกันดูนะคะ ที่นี่จะมีกิจกรรมในเรื่องของการพายเรือแคนูในเรื่องของการล่องเรือไปเกาะต่างๆมากมาย และดิฉันแนะนำเลยกับโรงแรมซานปิต้าค่ะ ติดต่อไปได้ที่คุณต่าย 0897364871 ค่ะ จะไปแบบทริปครอบครัว จะไปแบบกลุ่มเป็น partner หรือว่าจะไปแบบกลุ่มใหญ่ จะไปแบบคู่รักเหมาะสมกับท่านเลยล่ะค่ะสำหรับโรงแรมซานปิต้า ที่โรงแรมจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีบุฟเฟ่ต์มื้อเช้า การบริการเป็นกันเอง พี่น้องมุสลิมสามารถไปได้ค่ะ ที่นี่จะมีครัวฮาลาลให้นะคะ ขอบคุณกันด้วยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ